สวัสดีครับวิถีบ้านๆนะครับผม วันนี้พามาแกะกระถางกันนะครับ มาช่วยแกะกระถางกันครับผม นะครับผมกระถางที่เทเมื่อวานนะครับเป็นกระถางที่ผสมสีไปด้วยเลยเป็นสีฝุ่นนะครับผม เนี่ยนะมีอยู่สองสีนะครับผม จะมาช่วยแกะกระถางกันนะครับผม กระถางสีลวดลายนะครับ นี่นะครับสวยงาม นี่เป็นลวดลายนะครับผม ลวดลาย ข้างในก็จะเป็นทราย นี่นะครับ เป็นลวดลายสวยงามเลย นี่นะครับผม เราแกะไปแล้วเนี่ยเราก็ตักทรายออกนะครับผมล้างทรายออก เนี่ยนะฮะ ทำแบบเรียบง่ายนะครับผม ไม่ต้องแต่งไม่ต้องขัดนะครับผม เป็นธรรมชาติไปเลยนะครับผม ลงสีนะครับผม สวยงามเลยนะครับ เดี๋ยวไปล้างทรายออกนะครับผม แกะแล้วล้างออกให้หมดนะครับ ชุดนี้ มีชุดหนึ่งนะครับผม การทำก็ไม่ยากนะครับผมข้างในก็เนี้ยปั้นรูปทรายก่อน เป็นทราย เราใช้ ป๋องทำเป็นรูปทรายก่อนนะครับผมแล้วก็ผสมสีกับปูน เทเข้าไป มันก็จะออกมาแบบนี้เลยนะครับผม ก็ล้างทำความสะอาดก็ว่าโอเคเลยนะฮะ ครับผม ก็ลองทำดูนะครับผม ชุดนี้ก็เหมือนกันนะครับ ชุดนี้ นะครับผม นี่ก็เหมือนกัน อันนี้ก็จะลายผสมเหลืองๆหน่อยเหลืองๆแดงๆนะครับ ลายแบบ ใครที่ชอบศิลป์ก็ ลองทำดูนะครับ นี่นะครับผม สวยงามมากครับผม ก็ข้างในอยู่ที่สามสิบเซนนะครับผม นะครับผมปากข้างใน สูงก็ยี่สิบห้านะครับผมก็ไม่เล็กนะครับผม ยี่สิบห้ากว่าความสูง เนี่ยฮะปลูกต้นไม้สวยๆเลยนะครับผม ก็จัดใบด่างสวยเลยนะครับผม ใบด่างนางกวงนางกวักนะครับผมก็จัดไปนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวเอาไปล้างก่อนนะครับผม นี่นะครับผม ก็ทำความสะอาดนะครับผมก็จะออกมาแบบนี้นะครับผม นี่ฮะล้างทรายออกนะครับผม นี่ฮะ เป็นสีสันสวยงามนะครับผมไม่ต้อง ไปทาสีนะครับผม ให้เราผสมสีไปด้วยเลย มันจะคงทนกว่านะครับ นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งนะครับผม จะออก น้ำตาลหน่อยแดงๆนะครับผม นี่นะครับผม วันนี้ก็ฝากคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมสวัสดีครับ